ปีใหม่มา สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำเริงบันเทิง
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการมองไทยมองเทศกับกระผมวิบูลย์แช่มชื่น รายการนี้มีทุกคืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์ เราเป็นเพื่อนคนนอนดึกครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่มครึ่งพบกับผมได้ที่ MV Bangkok Today แห่งนี้ ผ่านดาวเทียมไปทั่วประเทศไปทั่วโลก พี่น้องประชาชนคนที่อยู่ยุโรปอเมริกาตะวันออกไกลญี่ปุ่นเกาหลีหลายท่านได้กรุณาสื่อสารเข้ามาบอกว่ารับชมรายการอยู่ ทั้งทางอินเทอร์เน็ตทั้งทางดาวเทียม ก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณสำหรับสื่อสารที่ท่านสื่อเข้ามา ก็เรียนว่าวันนี้ท่านยังสามารถคุยกับพวกเราได้ผ่านหน้าจอนะครับไม่ว่าจะเป็น facebook.com/ วิบูลย์แช่มชื่นก็ได้ ส่วนท่านที่ต้องการดูรายการย้อนหลังผมขอแนะนำว่าโปรดกรุณาเข้าไปได้2ช่องทาง ช่องทางที่1ก็คือเข้าไปที่ MV โดยตรง โดยการเข้าไปที่ www.mvtv.co.th แล้วก็เลือกครับท่านจะดู MV Bangkok Today MV5 MV News MV Variety หรืออะไรต่างๆมีประมาณ 8-9 ช่อง แล้วก็เลือกดูครับเฉพาะรายการที่พวกเราเป็นรายการ เสริมประชาธิปไตย Bangkok Today ออกรายการนี้ทุกคืนวันเสาร์วันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มครึ่งปกติแล้วเวลาเดียวกันก็เป็นของจัตุรัสการเมืองติดตามดูได้ครับในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เป็นพวกเรา ส่วนท่านที่ติดตามรายการของ MVI News หรือ New Channel ที่ อีกช่องหนึ่งกรุณาเข้าไปที่ MVI News นะครับ ดูรายการที่ Thai Today TV Thai Today TV จะออกทุกคืนวันพุธพฤหัสศุกร์นะครับเวลา 5 ทุ่มถึง 6 ทุ่ม เป็นรายการสดติดต่อกับพวกเราได้ที่ 0837051234 0837061234 2 เบอร์นี้เป็นเบอร์ที่พูดคุยในรายการได้แล้วก็ติดต่อเพื่อสนับสนุนสินค้าประจำรายการได้ ไม่ว่าท่านต้องการที่จะซื้อหนังสือของพวกเราเช่นทางออกประเทศไทยหรือไม่ก็ สมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชายที่ตั้งอยู่หน้ากระผมกับท่านวิทยากรเป็นสมุนไพรไทยเป็นสมุนไพรที่ช่วยรักษาโรค ความดันโรคหัวใจ โรคอ้วน โรคอ้วนเป็นโรคที่ทำให้ไม่สวยไม่หล่อนอกจากนั้นเป็นอันตรายต่อความดันครับเป็นบ่อกำเนิดของโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคเส้นเลือดในสมองตีบตันทำให้เป็นโรคที่เสียชีวิตมากที่สุดโรคหนึ่งของโลกของประเทศไทยด้วย ก็เรียนท่านว่า ทาน3แคปซูลก่อนนอนไม่เป็นอันตรายเป็นยาระบายไขมันออกจากร่างกายโดยตรง ไม่เป็นอันตรายครับทาน7วันเห็นผลทันทีเอวเล็กลงทันทีอันนี้ก็มีคนพิสูจน์แล้วว่าใช้ได้ก็ช่วยกรุณาโทรไปที่2เบอร์ดังกล่าวบนหน้าจอ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเรียนเชิญวิทยากรมาร่วมรายการเป็นวิทยากรที่ท่านเจอกันเกือบประจำ วันนี้ คล้ายๆกับจัตุรัสการเมืองจัตุรัสแปลว่าสี่ก็แปลว่าสี่คนมาพูดคุยกันกันแล้วกัน ผมเชิญวิทยากรท่านที่มาประจำอยู่แล้วคือท่านเรืองไกร ลีกิจวัฒนะเป็นสมาชิกวุฒิสภา ท่านที่สองก็คือท่านดร.สิงห์ทองบัวชุมเป็นนักวิชาการอิสระ ทางด้านกฎหมายและทางด้านการบ้านการเมือง คงเห็นท่านบ่อยหน้าจอในหลายรายการทีวีด้วย ท่านที่สามคือท่านทนายสมพรมุสิกะเป็นนักกฎหมายแล้วก็เป็น นักการเมืองภาคประชาชนเป็นคนที่มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาวิกฤตชาติมาตั้งแต่นโยบาย 66/23 แล้ว ก็ถือโอกาสนี้ต้อนรับทั้ง3ท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านเรืองไกรท่านสิงห์ทองและท่านสมพรครับผมขออนุญาตตั้งหัวข้อในการสนทนาวันนี้ เกี่ยวข้องกับเรื่องอำนาจรัฐ ในยุคโลกาภิวัตน์ อำนาจหรือประชาธิปไตยในยุคโลกาภิวัตน์ก็ได้ บนหน้าจอก็เป็นเรื่องเดียวกันถ้าหากขึ้นหน้าจอว่าอำนาจรัฐกับwikileaks เป็นคำที่ทันสมัยหน่อย <laughs> ที่ภาคนี้ถ้าใครไม่ติดตามข่าวของ wikileaks ก็ถือว่าอาจจะเป็นคนล้าสมัยเล็กน้อย ผมขออนุญาตเอารูป ของจูเลียน อัสซานจจากมติชนมานำเสนอท่านผู้ชมก่อนกันแล้วกัน ความจริงมติชนสุดสัปดาห์นี้นะช่วยโฆษณา ว่าได้นำเรื่องวิกิลีกนี่มาผมดูแล้วมีประมาณสัก5 คอลัมน์ เล่มนี้เล่มเดียว เป็นหน้าปกของท่านนายกทักษิณบอกว่าถึงคราต้องซุกใต้ปีกมหาอินทรีมหาอินทรีนี่หมายถึงอเมริกา ถ้าท่านอยากรู้รายละเอียดนะครับวันนี้เราจะพูดคุยกัน2เรื่องใหญ่ๆ เรื่องที่1คือเรื่อง จูเลียน อัสซาน เป็นชาว ออสเตรเลีย แล้วก็เป็นคนหนุ่มอายุ39ปีเท่านั้นเอง ทำคอมพิวเตอร์มาตั้งแต่อายุ16จนสามารถแฮ็กเข้าไปดูข้อมูลของรัฐบาลได้มีปัญหาที่บ้านที่ออสเตรเลียไปอยู่สวีเดน ไปเปิด บัญชีธนาคารอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์วันนี้ก็ถูกบล็อก ทั้งวีซ่ามาสเตอร์การ์ดเดี๋ยวจะเอาเรื่อง วิกิลีกหรือเอาเรื่องจูเลียน อัสซานมาพูดคุยกันหน่อยหนึ่ง อันนี้จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าขณะนี้เขา งานของเขาสิ่งที่เขาทำก็คือการเปิดเผยข้อมูล ของรัฐบาลต่างๆทำให้ รัฐบาลทั้งเผด็จการทั้งประชาธิปไตย นะครับมีผลกระทบทั้งประเทศของตัวเองทั้งโลก สื่อ จึงถือว่ามีอิทธิพลแต่ว่าสื่อวันนี้ไม่ใช่หนังสือพิมพ์ เป็นสื่อ ไม่ใช่หนังสือพิมพ์ไม่ใช่โทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ที่มาช่วยก็มี2ฉบับใหญ่ๆของโลกนี่นะ ก็คือ The Guardian ของอังกฤษแล้วก็หนังสือพิมพ์ Time ของสหรัฐอเมริกา เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันเรื่องนี้หน่อยหนึ่ง เรื่องที่สอง เป็นข่าว นี้ ต้องชื่นชมเขาหน่อยหนึ่งเพราะว่าผมเอง เพิ่ง เพิ่ง เป็นสมาชิกเช่นเดียวกันแต่ว่ามีสมาชิกที่เข้ามาร่วมกิจกรรมอยู่พอสมควรแล้วก็คือ คนที่ถูกประกาศชื่อเป็นบุคคลแห่งปีของหนังสือพิมพ์ไทยในวันนี้ ชื่อเขาคือ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ถ้ามีภาพขึ้นบนจอก็ช่วยกรุณาขึ้นให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กวันนี้ผมแน่ใจว่าเขาเป็น คนหนุ่มที่น่าสนใจมากเขาเป็นคนเริ่มคิดและเริ่มก่อตั้ง facebook.com ก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อ Facebook เป็นจินตนาการ ผมเข้าไปดูประวัติแล้วปรากฏว่า คนหนุ่มคนนี้เป็นนักเรียนเรียนเก่งครับ ไปเป็นลูกศิษย์ที่มหาลัยฮาร์วาร์ดนี่ก็สอนคนหลายคนที่ผมทึ่งนะว่าไม่รู้เขาสอนยังไงแต่ว่าคนที่เป็นผู้มีอิทธิพลในโลกวันนี้เนี่ย รวมทั้ง คนที่ทำ Microsoft ชื่ออะไรนะ บิลเกต
บิลเกต
บิลเกตนี่เรียนท่านผู้ชมหลายท่านคงจะเข้าใจเขาเป็นนักเรียนเก่าฮาร์วาร์ดแต่ไปเรียนที่นั่นได้ประมาณ2 ปี ไม่รู้ว่าเขาเก่งเองหรือเขาเก่งเพราะมหาลัยสอน แต่ไม่อยากเรียนต่อ ไม่อยากได้ปริญญา แม้แต่คนที่เป็นสสของอเมริกา ผมจะพูดถึงเขาในวันหน้าเป็นสสแมสซาชูเซตส์ มาเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่แมสซาชูเซตส์ ตอนหลังนี่เขาเปิดตัวเขาเป็นเกย์ด้วยซ้ำไปแต่ว่าได้รับเลือกตั้งมาตลอดเลย เป็นเวลาประมาณเกือบ30 ปีวันนี้ก็อายุเกือบ70แล้วเดี๋ยวผมจะคุยเขาในวันหน้า เอาว่าวันนี้คุยเรื่องซักเคอร์เบิร์กแล้วกันสสคนนั้นก็จบฮาร์วาร์ด แล้วก็เป็นคนที่เก่งเป็นประธานกรรมาธิการการเงินการคลังของอเมริกาปัจจุบัน มาร์คซักเคอร์เบิร์กนี่เป็นนักเรียนเรียนเก่งเข้าไปเรียนที่ฮาร์วาร์ดได้ประมาณ3 ปี บอกว่าทนไม่ได้ต้องลาออกไปทำงาน ออกไปทำงานแล้วก็ไปก่อตั้งบริษัทเนี่ยฮะ facebook.com เนี่ยที่พาโลอัลโตที่แคลิฟอร์เนีย ปรากฏว่าก็มี FBI Director โรเบิร์ตมูลเลอร์เข้าไปเยี่ยมบ้าง เพราะว่าไม่รู้ไปกำชับอะไรกันแต่ว่าในส่วนของซักเคอร์เบิร์กเนี่ย เป็นบุคคลแห่งปีของหนังสือพิมพ์ไทยในวันนี้ ถ้ามีรูปขึ้นก็ ถ้าท่านมีหนังสือพิมพ์ไทยในมือก็ให้เข้าไปดู ประวัติก็น่าสนใจเป็นคนหนุ่มที่วันนี้ไปทำงานก็ใส่เสื้อทีเชิ้ตใส่เสื้อคอกลมธรรมดา ทั้งออฟฟิศเนี่ยคนหลายร้อยคนอยู่ในออฟฟิศโล่งๆครับ ก็เป็นคนหนุ่มคนสาวที่ไปทำงาน ถ้าเข้าไปดูในเว็บไซต์มันจะมีภาพให้ท่านเห็น ผม ไม่สามารถจะพิมพ์ภาพให้ท่านดูในมือผมได้แต่ว่าผมเรียนว่าเข้าไปดูออฟฟิศเข้าไปดูทีมงาน เป็นคนหนุ่มคนสาวอายุไม่เกิน30ทั้งสิ้น เขาได้เป็นบุคคลแห่งปีปีนี้คู่แข่ง ของเขาคนสำคัญคือคนที่เราเอ่ยถึงเมื่อสักครู่เนี่ย จูเลียน อัสซานแต่ว่าบังเอิญถูกจับซะก่อน นอกจากนั้นคู่แข่งของเขาก็เป็นประธานาธิบดีของอัฟกานิสถาน ของคือประธานาธิบดีคาไซ เอาว่าวันนี้ Facebook นี่ได้กลายเป็นพระเอก
Man of the Year
ไปแล้ว แต่ผมสิ่งที่ผมอยากคุยกับท่านวิทยากรทั้ง3ท่านก็คือ เรื่องของสื่อ ใหม่คืออินเทอร์เน็ตวันนี้เนี่ยเป็นการแลกเปลี่ยนกันเป็นการโพสต์ข้อความเข้าไปโดยคน อ่านข่าวบ้างเรื่องตัวเองบ้างเรื่องนั้นเรื่องนี้เอาไปแลกเปลี่ยนกันใน Facebook มันมี Twitter มี Facebook มีอะไรต่างหลายอันแต่ว่าคนที่ popular ที่สุดในวันนี้ก็คือคนที่ทำ Facebook ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยอาจจะเขียนได้มากหน่อย แต่ว่าวิธีการของ Facebook นี่เวลาข้อมูลธรรมดาถ้าโพสต์ขึ้นไปมันยาวไม่ได้เนี่ยเขาจะมีวิธีการอื่นคือยกเอาบทความทั้งเรื่องเข้าไปได้หนังสือทั้งเล่มเข้าไปได้วิดีโอทั้งชุดเข้าไปได้มันมีวิธีการของมันอยู่ เลยกลายเป็นว่า แทนที่จะไปนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ที่บางทีเราก็ไม่อยากอ่านในเรื่อง มาช่ากับกริดเรื่องต่างมันไร้สาระ <laughs> มันไม่ใช่เรื่อง คือเราก็ไม่อยากดูนั้นมันก็เปลืองหน้าหนังสือพิมพ์เปล่าๆเราก็เข้าไปดูในเรื่องที่เราสนใจใครสนใจเรื่องอะไรก็เข้าไปดูเฉพาะเรื่องนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะมีคนโพสต์เรื่องเข้าไปมากมายหลากหลายเรื่องของตัวเองบ้างเรื่องคนอื่นบ้างแต่ต่อไปนี้เนี่ยผมคิดว่า คนที่สนใจการเมืองนะเรื่องประชาธิปไตยเนี่ย เขาอาจจะเข้าไปดูตรงนั้นว่าคนคิดอะไรกันยังไงแล้วเขาจะเอาไว้เฉพาะข้อมูลข้อความที่มันเป็นประโยชน์ สำหรับคนหลากหลายที่สนใจอะไรที่เขาเห็นว่ามันเป็นขยะพูดง่ายๆว่าเป็นข้อมูลขยะเขาจะลบออกไปแล้วก็ช่วยกันลบ วันนี้มาร์คซักเคอร์เบิร์กจึงกลายเป็นผู้มีความคิดและวิสัยทัศน์ ในเรื่องการสื่อสารในโลกสมัยใหม่โลกาภิวัตน์ ประกอบกับเรื่องวิกิลีกเข้าไป ในการดึงข้อมูลเข้าไปอย่างนั้นขณะนี้ส่วนหนึ่ง ข้อมูลจากวิกิลีกเข้าไปอยู่ใน Facebook ผมก็เป็นห่วงว่า เรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทยไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับองคมนตรีบางท่านอดีตนายกบางคน หรือแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองบางคนวันนี้โลกเขารู้แล้ว คนไทยบอกว่าต้องปิดไว้ ผมก็เรียนท่านรัฐมนตรี อะไรนะไกรฤกษ์
จุติ
จุติไกรฤกษ์
จุติไกรฤกษ์ ICT บอกว่าวันนี้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เองก็ตามใครก็ตามถ้าตามตรงนี้ไม่ทันเนี่ย เราจะลำบากเหมือนกันเพราะว่ารัฐบาลเองจะไม่เข้าใจประชาชนเพราะเขาสื่อสารกันเองเขารู้เรื่องแหละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ วันก่อนคุยกันเรื่อง ประธานรักษาการนปชคุณธิดาคุณวีระก็ตามจะไปคุยอะไรเรื่องอะไรยังไงคนเขาวิพากษ์วิจารณ์กันเอง เดี๋ยวนี้คนเขาคุยกันเอง ผมจึงคิดว่าวันนี้หัวข้อเราเรื่อง เอาว่าประชาธิปไตยกับ ประชาธิปไตย ในยุคโลกาภิวัตน์กันแล้วกัน โดยอ้างเรื่องวิกิลีกเข้ามา ผมก็เลยชวนมาคุยเรื่องต่างประเทศแล้วก็กลับมาที่ประเทศไทยอีกทีนึงก็ได้ เอาว่าท่านใดจะเริ่มก่อนก็ได้ครับ เชิญท่านสมพร
ก็เรียนท่านดร.อย่างนี้นะครับ โลกาภิวัตน์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราได้ยินกันมา เมื่อไม่นาน ว่าโลกเนี่ยจะเป็นใบเดียวกันแล้ว ดูจากกรณีที่เราค้นพบพลังนิวเคลียร์ แล้วก็นำไปสู่ การมีดาวเทียมและการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตที่บอกว่าจะกิน แมคโดนัลล์นะครับสามารถกินได้เหมือนกันทั่วโลกคือโลกเป็นใบเดียวกัน ในความหมายทางปรัชญาหมายถึงว่า
ของเราก็มีอยู่ต้มยำกุ้งอยู่บ้าง
ในทางปรัชญาหมายความว่าวัตถุเนี่ย เป็นอันเดียวกันแล้วคือโลกเนี่ย เป็นสิ่งที่ตรึงอยู่จุดเดียวกันแล้ว
ครับ
นะครับคือการค้นคว้าทางวัตถุนะครับตั้งแต่ยุคอียิปต์โบราณ 5,000 ปีเนี่ยจนมีนักปราชญ์นักวิทยาศาสตร์เนี่ยค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่มาช่วยมวลมนุษยชาติเนี่ย 2,500 ปีมาถึงบัดนี้เนี่ย ได้ถือว่าค้นพบ วัตถุครบถ้วนหมดแล้ว จนถึงสุดท้ายเนี่ยที่สื่อมวลชนหรือว่า Facebook ที่ว่านั่นนะครับก็หมายถึงว่าโลกเป็นใบเดียวกันหมด
ครับ
สามารถคุยกันได้เวลาเดียวกันหมดอันนี้เรียกว่า globalization
ครับ
นะครับคือความเจริญทางวัตถุสูงสุด แต่ถ้าเรากลับไปมีอีกด้านหนึ่งนะครับคือด้านจิตวิญญาณ ด้านจิตวิญญาณเนี่ยพุทธองค์ค้นพบมาแล้วตั้ง
ครับ
2,500 ปีแต่เราละทิ้งไป เรียกว่า civilization คือ เรียกว่ายุคพระศรีอาน นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องคู่กับ globalization เพราะว่าถ้าเราจะพาวัตถุไปเดียวๆอย่างเดียวเนี่ย เดี๋ยวเกิดอันตรายหรือเกิดมีปัญหาขึ้นมาได้เราต้องมีจิตใจที่เป็น พระศรีอานจิตใจที่ ไม่มีตัวตนนะครับเข้ามาควบคุมวัตถุนี้ด้วยเพราะงั้นโลกเนี่ยไปสู่โลกาภิวัตน์แต่จิตนั้นต้องไปสู่ civilization หรือพระศรีอานด้วยดังนั้นประชาธิปไตยที่เกิดขึ้น ตั้ง300 ปีมาแล้วนะครับเป็นประชาธิปไตยของ วัตถุ แต่ประชาธิปไตยทางด้านจิตวิญญาณคือ อหิงสาความไม่เบียดเบียนเนี่ยยังไม่เกิดขึ้น ดังนั้น การที่ประชาธิปไตยในยุคโลกาภิวัตน์ก็คือการที่ได้ประชาธิปไตยทางด้านจิตวิญญาณไปสู่ความไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นเกิดความสอบสุขสันติขึ้นในโลก
ครับ
ดังนั้นสื่อมวลชนที่ค้นคว้าทั้งหมดที่เราเห็นเป็น globalization ในโลกใบเดียวกันนี้ เป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกคน แต่ว่าต้องกลับมาสู่ จิตวิญญาณที่หลุดพ้นด้วยนะครับถึงจะกำกับวัตถุนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติได้นะครับนั้นผมเรียนดร.วานี่คือประชาธิปไตยในยุคโลกาภิวัตน์ครับ
ผมต้องขอบคุณท่านสมพรที่นำเสนอแง่คิดเรื่อง สื่อเพื่อที่จะนำมาเปลี่ยนพฤติกรรมของมนุษย์ นอกจากเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็คือมาเปลี่ยนทางด้านจิตใจด้วย จริงๆแล้วการ ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้โลกเรียกว่าการปฏิวัติ การปฏิวัตินี่คงจำกันได้ยุคแรกเป็นการปฏิวัติเกษตร ปฏิวัติเกษตรนี้เกิดจากการคิดค้นเครื่องปั่นด้ายที่กลายเป็นเสื้อผ้า หลังจากที่คนนุ่งห่มใบไม้ห่ม อะไรต่างๆแบบที่เราเคยทอเสื้อทอผ้ากันแบบโบราณของเราเลย ต่อมามีโรงงาน คิดเครื่องปั่นด้ายจึงกลายเป็นผ้าลินินจึงกลายเป็นผ้าใส่สูทคนก็เปลี่ยนจากการนุ่งใบไม้นุ่งเสื้อผ้าที่ทอเองมาเป็นสินค้าอุตสาหกรรม กลายเป็นเปลี่ยนพฤติกรรมของคน ยุคที่สองหลังจากนั้นประมาณ100ปีต่อมาเรียกว่าปฏิวัติอุตสาหกรรม เกิดขึ้นจากสิ่งสิ่งเดียวก็คือเจมส์วัตต์เนี่ย คิดค้นเครื่องจักรไอน้ำได้ เครื่องจักรไอน้ำคือต้นแบบในเครื่องยนต์รถไฟเครื่องบินหรือเครื่องจักรโรงงานอะไรต่างๆเกิดการผลิตเกิดการเดินทาง คนนี่ไปมาหาสู่กันก็เลยไปรู้ว่าโอ้บ้านเมืองนั้นเขาเป็นอย่างนั้นแม้แต่ รัชกาลที่5รัชกาลที่5เราเองเสด็จประพาสยุโรปไปถึงนอร์เวย์ไปถึงสวีเดนไปหมด ผมไปยุโรปไปดูที่มีแต่คนบอกว่าพระองค์ท่านมาที่นี่ผมไปที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมัน ไปเห็นสถานีรถไฟเฮ้ยทำไมมันเหมือนหัวลำโพงจัง <laughs> ผมเพิ่งนึกได้ว่าอ๋อหัวลำโพงที่แท้จริงก็เอาแบบไปจากเมืองแฟรงก์เฟิร์ตนี่เอง ผมจึงว่านั่นคือโลกาภิวัตน์ที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยนู้นสมัยนั้นยังไม่มีทีวีนะ ต้องไปดูเองต้องมาเรียนรู้เองถึงกลับมา วันนี้ปรากฏว่า มาเป็นการปฏิวัติยุคที่3ที่เขาเรียกว่าการปฏิวัติข้อมูลข่าวสารไร้พรมแดนนำมาเปลี่ยนวิถีชีวิตคนการปฏิวัติ เบิกเงินจากธนาคารก็ไม่ต้องมีเงินวันนี้ในกระเป๋าผมไม่มีตังค์เลยผมมีแต่บัตรเครดิต แต่ว่าผมจะไปเบิกเงินเมื่อไหร่ผมก็หยอดเข้าไปหรือไม่เขาไม่ต้องการเงินด้วยซ้ำไป
โลกเป็นใบเดียวกัน
<laughs> ผมไปอเมริกาผมก็ใช้เงินตัวนี้คือเงินพลาสติกเนี่ยเขาก็เอา ก็ปรากฏว่าโลกเป็นใบเดียวกันแล้ว ผมจึงคิดว่านี่คือสิ่งที่มันแปลก ที่เราไม่เคยคิดมาก่อน ตอนเกิดนี่ไม่เคยคิดไม่เคยได้สัมผัสแต่ว่ามันมาเอง นี่คือโลกาภิวัตน์ที่มันเกิดขึ้นผมก็เลยเรียนว่าวันนี้เนี่ย จิตที่ท่านว่าพฤติกรรมคนที่เปลี่ยนไป มันจะนำไปสู่ ค่านิยม ความดีความชอบความผิดความถูกอะไรต่างๆนี่ที่เคยเป็นเมื่อโบราณที่เราเคยเป็นมาเนี่ย ต้องเริ่มเข้าใจแล้วมันจะไม่อยู่อย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนั้นเพราะคนมันจะเป็นไปเองของมันเพราะโลกมันสื่อสารติดต่อกัน ก็ขอบคุณท่านสมพรผมก็เลยอยากฟังความเห็นของท่าน เรืองไกรว่าหลังจากที่วิกิลีกมันมา Facebook มันมาวันนี้ แล้วยังไง ประเทศไทยจะเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไปแล้ว
เพียงแต่ว่า จนชั้นปกครองจะยอมรับความเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่
เขาก็พยายามบล็อกไว้
เขาก็พยายามที่จะ บล็อกหรือไม่อยากรับรู้ นะครับ วิกิลีกนี่ก็เป็นลักษณะหนึ่งที่เทคโนโลยีพาไป นะครับเพราะสิ่งที่ได้มาเนี่ยอาศัยเทคโนโลยีล้วนๆนะครับ ก่อนจะมาดูการไหลของข้อมูลนะครับซึ่งเป็นข้อมูลด้านความมั่นคง นะครับแล้วก็เป็นข้อมูลที่ เป็นอีกด้านหนึ่งเป็นด้านมืดของความมั่นคงก็ว่าได้ นะครับหลายครั้งเรามักจะบอกว่าอันนี้เอกสารชั้นความลับอะไรเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องสูตรลับเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับแต่นี่เป็นสิ่งที่เปิดเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบคล้ายๆว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรกระทำ
อืม
นะครับเราไม่น่าเชื่อเลยว่าผู้นำของโลกแต่ละประเทศเนี่ยก็ทำกันอย่างนี้ ใช่ไหมใช้วิธีที่มันไม่น่าจะถูกจริยธรรมเท่าไหร่นะเช่นการกล่าวร้ายนินทาการชักชวนให้คนนั้นไปทุบคนนี้อะไรยกทัพยกอะไรเนี่ยใช่ไหมครับ ถ้าเราจะดูข้อมูลวิกิลีก ว่าเป็นสิ่งที่เราไม่น่าจะยอมรับ ทำไมเรารับข้อมูลของปาปารัสซี่ ต่างกันตรงไหน ใช่ไหมฮะปาปารัสซี่ก็คือการนำข้อมูลเข้าสู่โลกของการสื่อสารไปแอบถ่ายไปล่วงข้อมูลนะครับพระราชวังบักกิงแฮมเนี่ยนักข่าวปลอมตัวเข้าไปเพื่อไปเอาข้อมูล กลับขึ้นมาอยู่ในแท็บลอยด์ของอังกฤษได้ ใช่ไหมฮะหรือขนาดประเทศที่ จะเป็นตายร้ายดีกับนายอาซานเนี่ยนะครับ ก็มีดาวเทียมจารกรรม คุณก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะปะนะโลกคอมมิวนิสต์แอบทำโรงงานนิวเคลียร์ไหมอะไรไหมเนี่ย ถามว่าการได้ข้อมูลอย่างเงี้ย ไม่เรียกว่า ถ้ากล่าวหานายอาซานเนี่ยนะครับแล้วตัวเองต้องถูกกล่าวหาด้วยหรือไม่ เพราะการจารกรรมข้อมูลมันก็ไม่ต่างกัน แต่อันนี้ก็คือเขาเนี่ยไปเอาข้อมูลอีกด้านหนึ่งมาแล้วก็บอกว่าเอ๊ะเฮ้ยคุณไม่ถูกนี่ใช่ไหมคุณมันไม่โปร่งใสมันไม่มีจริยธรรมนะไม่มี คุณธรรมอย่างที่เป่าประกาศร้องเนี่ยฉันก็อยากจะให้โลกรู้อีกด้านหนึ่ง ก็ไปบอกว่าไอ้นี่ผิด นะครับทำอะไรไม่ได้ก็ไปเอาข้อหาลวนลามอะไรในสวีเดนเนี่ยมาจับไว้ก่อนเพื่อจะรีดความลับหรือเพื่อจะบล็อกความลับก็ไม่รู้นะครับบอกว่าไอ้ที่ข้อมูลที่ไหลออกมานะมันมีอะไรที่ยังไม่เปิดเผยออกมาเนี่ยใช่ไหมก็กลัวว่าความเป็นจริงจะถูกเปิดเผยหรือเปล่า อันนี้ต่างหากที่ผมมองผมไม่ได้มองว่า เทคโนโลยีเนี่ยนะครับมันเป็นความ อะไรนะ เป็นสิ่งไม่พึงประสงค์เสียอย่างเดียวนะครับมันก็มีประโยชน์มหาศาลเพียงแต่ว่าเราใช้ได้เนี่ย
ควบคุมไม่ถูก
ควบคุมได้หรือเปล่าเหมือนที่ท่านสมพรพูดนะครับเรามี
มันไม่ใช่เทคโนโลยีไป
globalization เราก็ต้องมีคำว่า civilization civilization ก็อาจจะเรื่องของ การมีคุณธรรมจริยธรรมในการเข้าถึงข้อมูลการใช้ข้อมูลมากกว่านะครับถ้ามันเป็นได้อย่างนี้นะครับ หลักธรรมที่สอนมาก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้กับโลกของเทคโนโลยีได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ท่านพูดมาเนี่ยเมื่อกี้มีคำหนึ่งที่จับขึ้นมาได้ก็คือความหลุดพ้นนะครับ ถ้าใครเข้าใจหลักธรรมนะครับ แก่นของธรรม มีรสเดียวครับรส ที่เรียกว่าวิมุตติคือรสแห่งความหลุดพ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ควรจะเอามาคำนึงถึงครับ
ครับ ขอ เบรกแรกเชิญท่านอาจารย์สิงห์ทองครับเชิญนะ
ครับเรื่องนี้คือผมอยากจะบอกนะครับว่าผู้ใดที่ครอบครองเทคโนโลยีหรือข้อมูลเนี่ยเขาเรียกว่าผู้นั้นคือของโลก เมื่อก่อนเราเถียงกันว่าโลกกลมหรือโลกแบน
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยในยุคของ globalization หรือโลกาภิวัตน์เนี่ย เรากำลังถูกวัฒนธรรมตะวันตกถาโถมเข้ามาเยอะ เมื่อก่อนเรากินข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง วันนี้เราไปกินแฮมเบอร์เกอร์ เรากินขนมจีนวันนี้เราต้องมากินมักกะโรนีโดยไม่รู้ตัวอย่างท่านวิบูลย์บอกว่า คลื่นลูกที่1ที่2 3ไล่มาเนี่ยฮะคือเราไปอ่านหนังสืออันวินท็อปเลอร์ก็จะรู้ว่าวันนี้เนี่ยการข้อมูลข่าวสารมันทำให้เป็น network โลกมันแคบลง
ครับ
นะฮะสิ่งเหล่านี้แหละครับว่าเทคโนโลยีแล้วก็สื่อสารมวลชนเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญ นะฮะในกรณีของแอสซานเนี่ยเขาทำประโยชน์ตรงไหนหรือเปล่าครับข้อมูลบางอย่างเนี่ยนะครับเป็นข้อมูลลับเขาบอกว่ายิ่งลับยิ่งอยุติธรรมเท่าไหร่ข้อมูลก็จะรั่วไหลมากเท่านั้นนี่เขาบอกอย่างนี้นั่นก็แสดงว่าวันนี้เนี่ยในโลกของเราเนี่ยมันมีข้อมูลที่ลับลึกกันมากมาย นะฮะทำให้โลกเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้ วิกิลีกเนี่ยมีประโยชน์ตรงที่ว่าสามารถจะรู้ความโปร่งใส ของแต่ละองค์กรไม่ว่าของทูตของทหารหรือของรัฐบาลแต่ละประเทศว่าไปทำอะไรผิดกฎหมายไว้
อืม
อย่างโจรนีไปโจรกรรมข้อมูลกันในช่วงของสงคราม เย็น
ใช่
ที่เกิดขึ้นแต่วันนี้ปรากฏว่าโลกมันไม่ใช่ละ มันหงายไพ่ออกมากลายเป็นว่าโอ้โหอย่างบริษัทเอ็มรอนของอเมริกาเนี่ยที่ไปค้าน้ำมันที่ออกมาก็เพราะนี่ฮะเว็บไซต์เหล่านี้แหละครับไปเปิดว่านี่มันมีการบริหารไม่
อืม
good governance บริหารจัดการไม่ดีแล้วกดความเสียหายกับพี่น้องประชาชนที่เขาไปซื้อหุ้นสุดท้าย สิ่งเหล่านี้มันเป็นประโยชน์กับใครฮะกับพี่น้องประชาชนฉะนั้นประเทศไทยเราก็เหมือนกันว่าในระบบของการปกครองเนี่ยมันปิดกันไม่ได้หรอกครับสุดท้ายอำนาจที่ยิ่งใหญ่ก็คืออำนาจของประชาชนนะฮะ
ดีมากครับ ผมจะขออนุญาตเบรกสัก2 นาทีท่านผู้ชม ถ้าฟังตรงนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าท่านหลายท่านคงคิดตามแล้วก็คงสนใจ กำลังต้องตั้งคำถามต่อไปว่าวันนี้ รัฐบาลไม่ว่าจะเป็นของมหาอำนาจหรือของประเทศเล็กๆอย่างเช่นสิงคโปร์กำลังจะเดือดร้อนวันนี้ หลังจากวิกิลีกเปิดโปงข้อมูลขึ้นมา ประเด็นก็เหมือนที่ดร.สิงห์ทองท่านเรืองไกรกับท่านสมพรพูดก็คือว่า วันนี้เมื่อข้อมูลข่าวสารปรากฏออกมาเนี่ย คนที่ดำเนินการที่ดร.สิงห์ทองบอกว่าไม่ใช้ good governance หรือไม่เป็นภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ
ธรรมาภิบาล
ไม่มีธรรมาภิบาลนะ ต่อไปข้อมูลข่าวสารจะทำให้คนเขารู้เอง ว่ารัฐบาลที่ตัวเองเคยเลือกเคยยิ่งใหญ่เคยกระทำอย่างนั้นอย่างนี้มาผมเข้าไปดูแล้วปรากฏว่าแม้แต่เรื่องที่ อดีตนายก ออสเตรเลียชื่อเควินรัสคุยกับฮิลลารีคลินตันว่า ให้ใช้อาวุธกับจีนยกตัวอย่างอย่างนั้นเนี่ยเขาคุยกัน แล้วตกลงกันคุยกันภายในสุดท้ายจีนก็รู้แล้ววันนี้จีนก็ไม่ไว้ใจอเมริกามันก็เป็นอย่างนั้นมาวันนี้กำลังเปิดโปงสิงคโปร์ได้เปิดโปงพวกอิสลามสมัยหลังสงครามโลกนะว่าอิสลามเขาบอกว่ามีข้อตกลงกันระหว่างพวกมหาอำนาจยังไงบ้าง ตัดพวกตะวันออกกลางทิ้งยังไงบ้างเข้าไปดูวิกิลีกเนี่ยนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากแม้แต่ ออสเตรเลียเองก็โกรธอาซาน อเมริกาก็โกรธอาซานก็เหมือนกับ ศาลรัฐธรรมนูญไทยนี่โกรธคุณพระสิทธิ์ศักดาณรงค์เหมือนกัน คล้ายกัน เดี๋ยวจะกลับมาพูดคุยเรื่องว่าประชาธิปไตยเนี่ย มันจะมี โอกาสเป็นไปได้ด้วยข้อมูลข่าวสาร สมัยใหม่อย่างไรบ้างเดี๋ยวกลับมาคุยกันเรื่องนี้ครับสักครู่ สลิมเฮอร์บัลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชายขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือด7วันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหารราคารวมค่าส่ง 1,500 บาท 083-705-1234 แล้วก็ 083-706-1234
มาดามสเต็กเฮาส์ร้านอาหารสไตล์บ้านล็อกโฮม ท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่น อิ่มอร่อยกับอีกสารพัดเมนู และลาวามาดามของหวานขึ้นชื่อ ที่คุณไม่ควรพลาด
ก้าวล้ำไปกับอาณาจักรแห่งซีดี โดยนวัตกรรมเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย รวดเร็ว ฉับไว ใส่ใจทุกรายละเอียด หากคุณต้องการจัดทำแผ่นซีดี VCD DVD CDR พร้อมสกรีนแผ่นคมชัดสีสี สอบถามได้ที่ CD Call Center โทร 024557711 หรือคลิกมาที่ www.cdcallcenter.com
หากคุณกำลังมองหาเครื่องเสียงที่มีคุณภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นแอมป์ลำโพง ไมค์มิกเซอร์ และบริษัทที่ให้บริการจัดงานนอกสถานที่ บริษัท Star Royal Industry ยินดีที่จะให้บริการและคำปรึกษากับท่าน สนใจในผลิตภัณฑ์หรือบริการ ติดต่อสอบถามได้ที่ ประดิษฐ์เจริญซาวด์ทุกสาขา โทร 02 803 6040 ถึง 4
เพลิงไหม้อัคคีภัย ไฟฟ้าดูด ไฟฟ้าช็อต อุบัติเหตุที่เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ไฟฟ้ารั่ว ไฟฟ้าเกินกำลัง อุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงเหล่านี้ ป้องกันได้ด้วย Consumer Unit 2 in 1 ตู้ควบคุมวงจรไฟฟ้าอัตโนมัติ พร้อมเครื่องตัดกระแสไฟฟ้าดูด ไฟฟ้าช็อตในเครื่องเดียวกัน ติดตั้ง Consumer Unit เพื่อชีวิตปลอดภัย Consumer Unit 2 in 1 สินค้าคุณภาพ ผลิตตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์